เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ็ดโอซ่าช่องกิจเช่นเดิมนะครับและวันนี้ครับเรามาจัด tier list เฉพาะกิจกันหน่อยละกันนะครับจะเป็นการรีบจัดตัวละครนะครับแล้วก็อธิบายความสามารถตัวละครแบบคร่าวๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องขึ้นรูป skill ให้ดูนะครับแบบเข้าใจง่ายๆเลย คุณดูคลิปนี้คลิปเดียวจบนะครับและนี่คืออัปเดต tier list อัปเดต 0.5 หรือว่าอัปเดต late นั่นเองนะครับและบอกถึงความสามารถทุกตัวละครที่คุณควรจะมีนั่นเองครับและ tier list ข้างๆตรงนี้ที่คุณเห็นเลยก็คือ จะแบ่งเป็นตามนี้เลยครับ 1 ก็คือ must have ครับ must have ก็คือตัวละครที่จำเป็นต้องมีติดไว้ใน ID นั่นเองครับ Meta easy to pass นะครับ ก็คือ Meta ที่ตัวละครตัวนี้ถ้ามีแล้วเนี่ยมันจะผ่านอะไรได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามมันจะเป็นคอนเทนต์ raid คอนเทนต์ Legend Stage นะครับ หรือ Paragon หรือแม้แต่ Story อะไรก็ตาม ถ้ามีตัวเหล่านี้คือจะเล่นได้ผ่านง่ายมาก ๆ เลยนะครับ ต่อมาครับ Meta Support เนี่ยตัวละครจะมีความสามารถในการตีติด stun slow นะครับหรือแม้แต่แช่แข็ง หรือแม้แต่การ heal การนู่นนนี่นะครับการล้างสถานะต่างๆนานานะครับนี่คือตัวละคร meta support จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนกูดเนี่ยก็คือตัวละครที่เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะ หาไว้ตอนเนี้ยเออมันก็ดีหรือจะปั้นไว้ทีหลังก็ได้ หรือไม่มีก็ได้คือกูดมันแบบ คือมันดีอ่ะเออมีไว้ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเงี้ยส่วนโซโซก็คือแบบเฉยๆอ่ะเออ ก็คือได้เออไม่ต้องปั้นก็ได้เลยคือกูดกับโซโซจะใกล้ๆกันแต่ว่าโซโซเนี่ยจะค่อนข้างไปทางแบบ trash แล้วก็ newbie แล้วแต่ว่าบางคนยังจับอยู่อะไรอย่างงี้นั่นเองนะหรือว่าเป็นตัวละครที่ใกล้จะตก meta แล้วนั่นเองนะครับต่อมาครับ newbie คือตัวสำหรับมือใหม่เลยนั่นเองนะครับว่าแบบว่าผู้เริ่มเล่นเนี่ยคนมือใหม่เนี่ยเข้ามาจะต้องมีตัวอะไรบ้างในการเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็ trash นะครับก็คือขยะเลยนั่นเองนะครับผมนะตามนั้นเลยว่าเฮ้ยตัวละครที่มันไม่ต้องใช้แล้วอะณตอนเนี้ยตัวไหนที่มันตก meta ไปแล้วบ้างนะครับก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครที่เอาเข้ามาเนี่ยหลักๆแล้วจะไม่เอาตัว rare เข้ามาละกันเพราะว่าจากที่ดูความสามารถแล้วมันไม่ได้มีการชูประสิทธิภาพแต่อย่างใดเลยนั่นเองครับก็เลยเอามาเฉพาะแค่นี้นั่นเองนะครับมาถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วไปเริ่มกันเลยครับ แน่นอนครับ tier list ที่บอกมาตัวละครนะตอนนี้ยังน้อยอยู่ในอัปเดต 0.5 นะครับ ยิ่งอัปเดตยิ่ง bug เยอะ ว้าว สุดยอดจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ในโดยรวมยังโอเคอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะอัปเดตมามีเข้า raid ไม่ได้บ้างติด raid bug Paragon bug Infinity bug เพชรอะไรต่างๆนานาเนาะก็หลายๆคนก็ยังสนุกกับเกมได้อยู่นะครับผมเองก็สนุกอยู่เช่นกันก็จะมีทั้งคนที่ bug และคนที่ไม่ bug หรือแม้แต่การที่เกมประกาศนะครับ Term of Service อย่างเงี้ยก็คือการห้ามใช้ macro นะครับแต่ก็ให้ใช้ Tiny Task ได้อะไรเงี้ยแล้วก็หลังๆก็เริ่มมีการบอกแล้วว่าเริ่มใช้มูมูได้นะ เริ่มอัดหน้าจอได้นะ แต่ว่าก็ห้ามมีโปรแกรมแปลกปลอมพวก injection พวกอะไรต่างๆนานาแล้วกันนะครับก็เป็นว่าใครที่กลัวก็อย่าใช้ดีกว่านะครับใครที่ไม่กลัวก็ใช้ต่อไปได้ แต่ก็ให้รู้ไว้แล้วกันครับณตอนนี้มี 2 อย่างที่เขาอยาก ที่เขาให้ใช้ได้และไม่โดนแบนนะครับก็คือ1 Tiny Task และ 2 คือ Mumu ครับ auto click ในมือถืออะไรก็ยังไม่แนะนำให้ใช้นั่นเองนะครับก็รอติดตามข่าวสารกันต่อไป เชื่อว่าในสักวันหนึ่ง dev ต้องปิดตาข้างหนึ่งเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ปล่อย macro กันอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มกันเลยครับจากตัวแรกเลยนะ เรามาเริ่มจาก Crocodile ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Crocodile เป็นตัวละคร meta support slow ครับซึ่งมือใหม่ก็ควรจะมีโซโซก็ควรจะเก็บเอาไว้หรือกูดก็ควรจะมีหลักๆ แล้วมันคือ meta support หนึ่งเดียว 1 ตัวในเกมนี้ณตอนนี้คือตัวที่สามารถ slow ได้นั่นเองครับซึ่ง buff ที่ดีที่สุดของมันก็คือ buff การที่มีระยะนั่นเองนะครับตามนั้นเลยแค่นั้นเลยเพราะว่าเราต้องการระยะการ slow ที่กว้างมากขึ้นแล้วก็ไกลมากขึ้นทำให้ตัวละครนั้นสามารถ slow ได้ดียิ่งขึ้นครับตัวนี้จึงเป็น meta support slow จึงควรมีที่สุดในดีเพราะเป็นหนึ่งเดียวที่สามารถ slow ได้เช่นกันนะครับส่วนตัวขยะพวกนี้ทิ้งเลยนะครับต่อมาครับ meta newbie หรือเป็น meta support ได้เช่นกันแต่ผมจะเอาลงมาเป็น newbie แล้วกันเพราะตอนนี้มีตัวตีติดเลือดไหลตัวใหม่เข้ามาแล้วนั่นเองครับอิโนสุเกะถือเป็น newbie ที่สามารถเล่นได้นะครับใน story แรกๆเลยแล้วก็ใครที่ยังไม่มีเพชรเยอะมากในการแบบหาตัวตัดเลือดตัวนี้สามารถช่วยได้เช่นกันนะครับก็ถือเป็นตัวละครมือใหม่ที่เล่นได้ครับมีความสามารถในการตัดเลือดนั่นเองอะเนาะต่อมาครับตัวนี้ฮะทิ้งเลยครับเจนอตเป็นขยะอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ได้เก่งอะไรเลยถึงแม้ความสามารถจะชูโรงแต่แน่นอนครับตัวดับ epic ไม่ได้มีความสามารถที่จะไปชูโรงเรื่อง damage หรือแต่อย่างใดเลยนั่นเองนะครับคาคาชิเป็นตัว meta stun แต่ตก meta ไปเพราะคิรัวคือ meta support ตัวที่ stun ดีที่สุดนะครับในระดับณตอนนี้นะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการ buff ตัวละครขึ้นมาด้วยก็คือตัวละครอย่างซาสึเกะเดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับแน่นอนครับนี่คือ meta support แล้วก็เป็น meta การตัดโล่ที่ดีด้วยเช่นกันนะครับใครที่ไม่ผ่านพารากอนและตอนนี้พารากอนในอัปเดต 0.5 เนี่ยมีการอัปเดตขึ้นมาด้วยก็คือ ตัวพารากอนที่เลือกผ่านนะครับเป็น regen เนี่ยเลือดมันเยอะมากเขาจะไม่เลือกอันนี้กันแล้วส่วนใหญ่เขาไปเลือกโล่กันแล้วก็เอาตัวละครอย่างตัวนี้นะครับหรือตัว rare อย่างซาสึเกะซึ่งผมไม่ได้ใส่รูปเข้ามานะครับก็คือไม่ได้ทำมานั่นเองก็ตัว rare ซาสึเกะถือเป็น meta support ในการตีตัดโล่แต่ประเด็นคือเผาไหม้เกมนี้มันทับกันไม่ได้ครับ นะครับมันทับกันไม่ได้ตอนนี้ผมไม่รู้มันทับได้หรือเปล่าซึ่งในอัปเดตแรกนะมันทับกันไม่ได้แต่อัปเดตเนี้ยไม่ทราบเหมือนกันก็ตัวละครตัวนี้หลักๆเลยมันวาง5ตัวมันติดติ๊กหรือว่าติดเผาไหม้เนี่ยนานมากๆมันจึงละลายโล่ได้แต่ข้อเสียมันก็คือคุณต้องวางแต่หน้าบ้านและถ้าโล่คุณเยอะเนี่ยกว่ามันจะเผาหรือว่าละลายโล่สำเร็จเนี่ยก็นู่นเลยหลังบ้านผมแล้วจริงเชียร์ตัวนี้มากกว่านะครับการวาง5ตัวสแปมเนี่ยตัดโล่ 30-40 สบายมากเลยนะครับต่อมาครับพิโกโลผมมองว่ามันคือตัวละครแบบ newbie มือใหม่เล่นได้ไม่แย่ไม่กากนะครับและสามารถช่วยตัดโล่ได้ด้วยเช่นกันแต่หลักๆแล้วเขาจะเล่นตัวนี้กันมากกว่านั่นเองนะครับต่อมาครับสปีดวากอนตัวตัง must have ตัวแรกของเกมและควรจะมีครับการที่เราจะเอา trade ต่างๆนานาเนี่ยไปหา buff นะผมแนะนำว่าให้คุณหา buff กับตัวทองตัวตังก่อนละกันนะคุณจะมีอะไรเล่นได้ง่ายนะง่ายๆว่าชีวิตคุณจะสบายขึ้นถ้าคุณมีตัวตังหรือว่าตัวละครที่ใช้ได้ยัน end game เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัว Speed Wagon ถือเป็น end game อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ากว่าตัวตังในอนาคตจะเข้ามาอีกเนี่ยยาก มากๆนะครับก็แนะนำว่าให้มีแล้วก็หา buff ทองซะชีวิตคุณจะสบายอย่างง่ายดายนั่นเองนะครับต่อมาครับตัวใหม่มาพูดข้ามเลยแล้วกันนะครับมาใช้เป็นหนึ่งตัวที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้ก็แน่นอนครับตัวชื่ออะไรไม่รู้ทาดาโคโรดะอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่เคยดู Anime เรื่องนี้นะครับใครที่ทราบก็บอกไว้ที่ใต้คลิปได้แล้วกันนะตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง meta ครับที่เป็น meta ให้ตังค์เหมือนกับตัวนี้เลยแต่ถามว่าตัวไหนให้ตังค์ที่เล่นง่ายกว่าแล้วก็คล่องตัวมากกว่าสำหรับผมสปีดวากอนจะเก่งกว่านั่นเองนะครับแต่ตัวเนี้ยให้ตังค์เยอะกว่าซึ่งเข้าใจครับว่าการให้ตังค์เยอะกว่าเนี่ยมันดีเสมอแต่ว่าคุณต้องเข้าใจคำว่าความคล่องตัวหรือว่าความเล่นง่ายครับการเล่นสปีดวากอนตั้งแต่ wave แรกหรือก่อน skip wave คุณจะมีตังค์เพียงแค่ 500-600 ในการวางตัวละครสปีดวากอนอัพตังค์ไวกว่าแล้วก็ได้เงินไวกว่าด้วยเช่นกันนะครับตามนั้นเลยนะซึ่งมันทำให้คุณได้ตังค์แบบถี่มากขึ้นแล้วก็เล่นง่ายในไม่ว่าจะเป็นหอคอยหรือว่าคอนเทนต์ในอนาคตหรือคอนเทนต์ฟาร์มตัวเนี้ยสำหรับผมยังไม่ค่อยได้ใช้แต่หาไว้ก่อนนะครับคอนเทนต์หลักๆถ้าเล่นกับเพื่อนหรือว่าลงคอนเทนต์ยากๆอะไรเงี้ยการเอาตัวตังไป2ตัวจะดีมากๆนะครับตามนั้นเลยนะก็แนะนำว่ามีทั้ง2ตัวถ้ามี buff ตังตัวนี้จะให้สูงสุดถึง 3,050 นะครับตัวนี้ก็จะสูงสุดอยู่ที่ 12,000 นั่นเองนะครับก็ค่าตังเนี่ยเหมือนกับเกม Anime Adventure เลยก็ใครที่เคยเล่นเกมนั้นมาคุณจะรู้ดีครับว่าตัวตังที่มี buff golden หรือว่า buff fortune เนี่ยมันสำคัญขนาดไหนนั่นเองนะครับต่อมาครับตัวขยะอีกหนึ่งตัวครับก็คือเซนิสึนั่นเองรอดูในอนาคตว่าจะมีการอัปเดตหรือว่าการทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับต่อมาครับ newbie นะครับสำหรับมือใหม่ทั่วไปเลยตัวละครตัวนี้ความสามารถจะสามารถ execute หรือว่าระเบิด monster ที่เลือดต่ำกว่า 20% ได้นะครับและความสามารถก็คือตี monster เนี่ย damage เพิ่มขึ้นผมให้เป็น newbie จนถึง so so เลยนะครับใครที่ไม่มีตัวละครดีๆในระดับ Legendary เนี่ยสามารถเอาตัวนี้มาเล่นได้เช่นกันนะครับหลักๆก็เหมาะกับมือใหม่แล้วก็ so so เช่นกันนะครับแต่ว่าจะให้ไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะมือใหม่เข้ามาดูจะได้เห็นภาพนั่นเองนะครับต่อมาครับตัวจริงๆตัวนี้ก็เป็น newbie ได้แต่ผมให้ไปเป็นขยะแล้วกันในอนาคตไม่รู้ว่ากรเนี่ยจะสามารถใช้ 10 ตัวขึ้นเป็นตัวระดับ mythic ได้หรือเปล่าที่เหมือน AA ที่ Anime Adventure เขาเคยทำนั่นเองนะครับถ้าทำได้ก็เก็บเอาไว้แต่จริงๆเราไม่ต้องไปรอขนาดนั้นก็ได้อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบนั้นก็ได้นะครับก็แนะนำว่าให้ทิ้งไปก่อนเลยตอนนี้ไม่ค่อยเก่งแล้วก็ไม่มีใครจับด้วยเช่นกันนะครับต่อมาเลยครับกริมจอเป็นขยะอีกหนึ่งตัวครับเพราะว่ามันตีตัวเลือดเหลืองแรงมากนะครับแต่ประเด็นคือ damage มันก็สู้ตัว mythic ไม่ได้ก็จึงทิ้งไปโดยปริยายครับอิตาจิอีกหนึ่งตัวครับผมให้เป็นตัวละคร newbie ละกันนะครับซึ่งไม่ได้แย่แต่ว่าถ้าจะให้เล่นเนี่ยตัวแบ็กโกคูจะเก่งกว่านั่นเองเนาะซึ่งเป็นตัวละครเผาไหม้ที่ดีแหละแต่ตอนนี้ในเกมมีเผาไหม้ถึง 2-3 ตัวแล้วที่เป็นระดับ mythic เนาะ2ตัวก็ถือว่าเก่งแต่ว่าอิตาจิผมว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็ทิ้งไว้ก่อนรอดูว่าจะมีการ evo เป็น mythic ในอนาคตหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอีเวนต์แบบพวกแบบตระกูลอุจิวะอะไรเงี้ยเหมือน AA หรือเปล่าต้องรอดูนะครับต่อมาครับอันนี้ผมให้เป็น newbie เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปถึงขั้น so so เลยเพราะทุกวันนี้ยังมีคนใช้อยู่แล้วก็การฟาร์ม story การฟาร์ม Legend Stage นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เช่นกันแต่ว่า Legend Stage 3 4 5 6 เนี่ย ประมาณ3แล้วกันนะครับมันจะเริ่มเล่นยากมากขึ้นหมายความว่าคุณจะเริ่มต้องมีตัวละครระดับ mythic เป็นต้นไปครับก็แนะนำว่าตัวเนี้ยเป็น newbie ถึงขั้น so so ที่พอเล่นได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการฟาร์มเพชรและคุณอยากเอาลงไปตัวเดียวนะครับผมย้ำว่าอยากเอาลงไปตัวเดียวเพื่อที่จะ เอาตัวอื่นไปเก็บเวลอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาครับนี่คือ meta support อีกหนึ่งตัวละครครับก็ หลักๆ น่าจะใช้งานได้น้อยนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเอาไว้ใช้ Infinity การลงบอร์ดซะมากกว่า ระยะใช้คือดีมากนะครับ หลักๆ คือตัวนี้เน้นแบบถอยบอสนั่นเองเอ้ยไม่เน้นถอยบอสเน้นถอยตัวลูกน้อง เพราะว่าความสามารถจะไม่สามารถถอยบอสได้นะ แต่ว่าถอยลูกน้องได้ หรือว่าจะเอาเป็น blitz ก็ได้นะทำให้ตัวละครมันเนี่ยสามารถตีได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ถอยลูกน้องได้แบบถี่มากขึ้นนั่นเองนะครับก็สามารถใช้ได้แต่ว่าคอนเทนต์ที่ใช้ได้จะมีเพียงแค่ Infinity เท่านั้น ส่วน story หรือว่าอะไรเงี้ยใครจะเอาไปเล่นด้วยก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะนำไปใช้ทางไหนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับชาแฮอินเนี่ยสำหรับผมนะตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นตัวละครที่อยู่ในช่วง good นะครับจนถึง meta easy to pass นะครับก็หลังจากที่มีการอัปเดต raid เข้ามาเนี่ยการหลบหลีกนะครับทุกการโจมตีของชาอินเหมือนจะใช้ไม่ได้กับสถานะที่เป็นการหลับนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆเลยชาอินยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่แต่ผมจะให้กูดแล้วนะเพราะตัวละครมันเริ่มตกแล้ว เพราะว่าตัวพารากอนมีการปรับมาให้ยากมากขึ้นนะครับตัวละครสแปมหรือว่านู่นนี่คือ damage เริ่มไม่ไหวแล้ว ผมรู้สึกว่ามันจะตก meta ไวๆนี้หรือเปล่า ซึ่งความสามารถเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าซากุระเข้ามานะครับทำให้การลบล้างสถานะตัวอื่นที่มันโดน stun ได้เนี่ยก็คือหายไปเลยตัวนี้จะเป็น meta เดี๋ยวค่อยพูดกันแล้วกันเนาะตามนั้นครับซึ่งทำให้ชาอินเนี่ยณตอนนี้อยู่เพียงระดับกูดเท่านั้นเองนะครับซึ่งใครที่เล่นอยู่ตอนนี้ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียใจไป มันมีตัวอื่นที่เริ่มเก่งกว่าที่เข้ามาในอัปเดตนี้แล้วเช่นกันนะครับต่อมานะครับนารุโตะเป็นระดับกูดครับซึ่งก็จะต่ำกว่าชาแฮอินนะครับอย่างที่บอกชาอินเนี่ยจะไปถึงกูดแล้วก็ easy to pass เลยนะครับก็สามารถผ่านได้นั่นเอง แต่ว่านารุโตะเนี่ยณตอนนี้ต้อง evo ก็เป็นตัวละครเล่นต้นเกมได้ แต่ว่าถ้าเล่นนารุโตะผมแนะนำว่าให้เล่นเบจิต้าน่าจะดีกว่านั่นเองนะครับก็นั่นแหละเบจิต้าจะดีกว่าไม่ว่าจะเป็นการตีมอนหลุดไหลมานะครับหรือว่าเป็นบอสอีเวนต์นะตอนนี้เบจิต้าเป็นตัวละครโคตรจะ must have เลยครับแต่ว่าไม่เชิง must have แบบขั้นสูงสุดนะเป็น meta easy to pass ครับก็คือคุณจะสามารถผ่านได้ทุกด่านเลยนะครับจะอ่านว่า pass หรือ pass ก็ได้นะเดี๋ยวอังกฤษเกรด4มาสอนผมอีกนะครับแล้วแต่เลยเอาว่าเข้าใจก็คือเข้าใจเนาะอ่ะคือเบจิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ เล่นได้ทุกคอนเทนต์วางต้นเกมก็ได้วางท้ายเกมก็ได้ตีบอสหลุดก็ได้นะครับตามนั้นเลยใครที่เล่นอยู่น่าจะรู้ดีว่าตัวเนี้ยมันมีการ buff ขึ้นมาไม่ได้ buff passive นะแต่ว่าจะเป็นการ buff เรื่องตังจากราคา1,800เป็น1,200ครับมันจึงวางต้นเกมและเล่นต้นเกมได้ง่าย ตีหลายฮิตด้วยนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยเก่งกว่านารูโตะเยอะเลยนะครับเพราะว่าวงการโจมตีมันค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ passive ตอนมอนหลุดเนี่ยก็ถือว่าจัดการมอนได้ดีนั่นเองนะครับต่อมาครับโอบิโตะสำหรับผมนะตอนนี้นะครับเป็นตัวละครที่ ก็ยังกากนะ ผมว่ามัน damage มันดีแหละ แต่ว่ามีการ nerf เรื่องการเผาไหม้ลงมาไม่สามารถแบบ stack กันได้เยอะแล้ว ก็ damage ดี damage แรงนะ หลายๆ คนมักจะมองว่า เฮ้ยตัวนี้มัน damage แรงเลยนะพี่มีโมนาด damage 40,000 50,000 กว่ามันแรงมากทำไมถึงให้มันกากคือ ผมไม่ได้มองที่ตัวละครมี damage เยอะจะต้องเก่งนะครับ ความสามารถมันไม่มีอะไรเลย มันก็เป็นแค่ damage ซึ่ง ชายอินมี damage เยอะกว่านะครับ ถึงแม้ว่า damage มันจะดูไม่ค่อยดีแต่การวางสแปม 5 ตัวอัปเกรดขั้น 5 ตีหลายฮิตนะครับ แล้ว critical ไปยิ่งบอสมีการ stun มานู่นนี่ สวนกลับไปได้ damage เพิ่มอีก 65%เนี่ย มันเก่งกว่าตัวนี้เป็นหลายเท่าเลยครับ ซึ่งตัวนี้มันวางได้ 3 ตัวไง ถ้าเทียบกัน 3 ตัวกับ 5 ตัว ชายอินวางสแปมเก่งกว่านั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวโมนาชเองก็ตาม ชายอินก็ยังเก่งกว่าตัวนี้อยู่ดีนั่นเองนะครับผมนะ อย่างที่บอกคุณเทียบเรื่อง damage แต่วงการโจมตีมันเป็นกรวยครับ ต่อให้คุณวางทางตรงหรือว่าวางไกลๆให้มันสามารถบุดไปได้ กรวยกับ Circle AoE มีค่าเท่ากันครับ ถ้าฆ่ามอนไม่ตาย มอนทับกันมาข้างหลังมันทับกันมา มันไม่ตาย ตัวแรกๆตายมันก็ไม่สามารถเคลียร์ได้ แต่ชายอินมันตีเป็นแบบเกือบจะวงกลมหรือว่าเป็น Full AoE นะครับ มันจึงเก็บมอนได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาครับซาสึเกะนะครับ ถ้าคุณมองในเรื่องของตัว damage เนี่ย มันจะอยู่ในระดับกูดซึ่งก็จะอยู่ประมาณหลังนารูโตะเลย ซึ่งมันเก่งนะ แต่มันเป็น meta support นะครับ ก็คือ meta สาย stun นะตอนนี้เลย ก็คือจะมีการ stun ที่นานมากขึ้นเพิ่มขึ้นมาถึง 1 วินาทีนะครับ ตัวละครมันเป็นระดับ mythic ซึ่งมี damage อยู่แล้ว แต่แนะนำว่ามันคือ meta support ถามว่าตอนนี้มีใครจับไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีใครจับ มันจึง meta support ที่แทบจะไม่ได้ใช้เลย จะเป็นประมาณไปเล่น Infinity Board ซะมากกว่า ใครที่อยากติดบอร์ดผมว่าตัวเนี้ยสำคัญ เอาไปสักคนหนึ่งก็พอแล้ว ซึ่ง buff ที่ที่สุดก็จะเป็น 0.175 นั่นเองนะครับ หรือว่า Ethereal นั่นเองอะเนาะ จะเหมาะที่สุดสำหรับมันแล้วนั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าคุณได้ 0.1 มา ไม่ได้เน้นลงบอร์ดผ่าน story ผ่านอะไรก็ง่ายครับ ตัวมันเล่นง่ายนั่นเองอะเนาะ ต่อมาครับซงจินอูนะครับสำหรับผมเนี่ย ตัวเนี้ย หลายๆ คนก็จะรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ คือเอาเคมันเก่งแหละ มันเป็นตัวละครที่เก่งมาก แต่จำเป็นต้องมี buff ผมให้กูดแต่อยู่หลังชาไฮอินนะครับ เพราะตัวนี้ต่อให้มี buff เป็น 0.1 หรือว่าตัวโมนาชเองก็ตามนะครับ ตีมอนยังไงก็หลุดครับ ถ้าคุณไม่มีตัวช่วยจริงๆ ในการเล่นขั้นต้น ไม่ว่าคุณจะเล่นคนเดียว หรือเล่นกับเพื่อนก็ตามนะครับ มันหลุดอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้มีตัวอื่นจะเล่นต้นเกมง่ายกว่า ซึ่งชายอินเนี่ยมันเล่นง่ายกว่า การวางสแปมตัวละครลงไปมันเล่นง่ายกว่านั่นเอง แต่ตัวเนี้ยวางถ้าเป็น buff ที่ดีที่สุดสำหรับการวาง 3 ตัวจะเป็นตัว buff ของ Ethereal นั่นเอง แต่ว่าจะเป็นแบบคุณเน้นแบบเสกมอนเลยนะ เสกตัว summon ออกมาแน่นอนครับ 0.1 หรือว่าตัวโมนาดจะเก่งที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งถ้าคุณจะเน้นลงบอร์ดมันเป็นตัวละครที่ must have มากๆ แต่ว่าถ้าเอาไว้เล่นทั่วๆไปมันเป็นระดับกูดครับไม่ได้เก่งขนาดนั้น แล้วก็ตังในการอัพเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าจะมีความสามารถพิเศษในการเล่น late พวกแบบตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวตัง2ตัวนะครับหรือว่า wave 20 เนี่ยมันทำให้ตังเนี่ยได้ไวแล้วทำให้เรียก summon ออกมาตบบอสได้หลายตัวจะอย่าลืมครับมัน cooldown นานมันก็มีโอกาสกดได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งคุณจะกดหรือเพื่อนจะกดหรือใครก็แล้วแต่ก็ลองเล็งดีๆแล้วกันสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้กากนะ มันเก่งแต่แค่ว่าที่ให้กูดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ใช้งานค่อนข้างยากราคาอัพแพง แล้วก็ในระหว่างในการอัปเกรดเนี่ยมันตีแค่ฮิตเดียวใช่ครับ มันตีแค่ฮิตเดียว พอเวลาเจอตัวโล่หรือตัวที่มันทับๆข้างหลังมา คุณตีตัวแรกไม่ตายตัว 2 ทับมาหมายความว่าเป้าหมายคุณยังเล็งตัวแรกอยู่ มันจึงไม่เก่งสำหรับผมนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาหลายรอบแล้ว ผมรู้สึกมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ซึ่งมันเป็นตัวละครลงบอร์ด ย้ำว่ามันคือตัวละครลงบอร์ด แต่ว่าถ้าจะเล่นแบบ overall ทั่วๆไประดับกูดเลยครับ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ตามนั้นเนาะอย่าเบียวเกินไปนะครับ แต่ถ้าคุณจะให้มันเก่งโคตรโหดก็จัดไปเลย ทั้งๆที่เวจิต้าเป็นตัวละครที่โคตรกากแต่ทำไมมันดู meta must have จังเลยนะครับ อย่างที่บอกมัน ไม่มีใครคิดนะว่าตัวแบบนี้มันจะอยู่ขนาดนี้ได้นั่นเองนะครับไปได้ทุกคอนเทนต์จริงๆนะครับต่อมาเลยนะครับพูดถึง mythic ให้หมดก่อนละกันนะครับตัวละครอย่างอาคาสะเนี่ยโอ้โหเอาไว้ระดับกูดละกันน้อยสุดเลยผมรู้สึกว่านารุโตะบางทีดูเล่นง่ายกว่าด้วยนะครับอาคาสะเนี่ยมันมี skill กดที่เพิ่มระยะการโจมตีนะครับแล้วก็ skill แรกเนี่ยเหมือนกับเวลามันโดน stun หรือโดนอะไรเงี้ย มันจะมีโอกาสหายไวมากขึ้นกว่าตัวอื่นเขานะครับเป็นประมาณ 33% เนาะแล้วก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาในกรณีที่มันต้องโดนโจมตีสูงสุดถึง 33% เช่นกันใน skill passive แรกนั่นเองนะครับแล้วก็ skill passive ที่2เนี่ยพออัปเกรดถึงขั้นที่8เนี่ยมันจะได้ skill กดขึ้นมาครับพอกดแล้วเนี่ยจะมีระยะเวลาที่ตัวเองไม่โดน stun อยู่เป็นเวลา 25 วินาทีนั่นเองนะครับและจะเพิ่ม damage 33% แล้วก็ระยะการโจมตี 33% ครับซึ่งการโจมตีเป็นการโจมตีแบบใหม่ครับเป็นการโจมตีแบบทางตรงเลยซึ่งไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นมอนทางตรงเนี่ยโอเคนะแต่ถ้าเป็นทางโค้งทางซิกแซกค่อนข้างกากครับแล้วพออัพตันไปเนี่ยมันตีฮิตเดียวไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับต่อให้เป็นโมนาดก็ตามไม่ได้เก่งนะครับผมเลยมองว่าตัวมันเองอ่ะเหมาะกับการวาง4ตัวและ buff ที่ดีที่สุดเหมือนเดิมครับ Ethereal เพราะว่าตัวมันเองต้องการ damage ต้องการความเร็วการโจมตีนะครับส่วนระยะจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้าเป็นระยะก็ไปโซล่ามันไม่ได้แย่นะครับผมมองว่า damage มันดีนะแต่ ไม่เล่นจะดีกว่านะครับผมมองว่ามันคือมันกากอะคือพวกนี้มันเล่นง่ายกว่าเข้าใจปะมันเล่นง่ายกว่าดูทรงกินอูดูดีขึ้นไปเลยนะครับทั้งที่มันวาง3ตัวโอเควางขั้น1แล้วก็อัปเกรดขั้นที่2เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นขั้นที่3นะมันตีหลายฮิตนะครับมันคุ้มกว่าวาง3ตัวแต่ตัวเนี้ยวางขั้นแรกมันก็ตีหลายฮิตแหละมันเน้นเป็นตัวตัดโล่ได้ราคามันก็ถูกนะครับแต่ว่าเราเน้นกันที่อัพตันตัวละครตัวนี้คือแทบจะสู้อะไรไม่ได้เลยไปไปมาๆคิดไปคิดมามันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะก็คือถ้าคิดไปคิดมาผมรู้สึกว่าเก่งกว่าตัวนี้ว่ะ นะครับไม่ประมาณนี้ ประมาณตรงนี้แหละอัพตันก็ประมาณเนี้ย <laughs> คือพอคิดไปคิดมาว่ะมันก็อยู่ประมาณนี้แหละโอบิโตะก็ยังเก่งกว่าว่ะส่วนตัวที่ผมมองนะคือมันเป็นแค่ damage pure ๆเลยอะคือแบบสุดท้ายโอบิโตะมันก็ตีเร็วเผาไหม้มันก็มี damage ต้นมันก็แรงสุดท้ายไอ้ตัวนี้เก่งกว่าว่ะแต่ถ้าวาง5ตัวตัวนี้มันไม่ธรรมดานะตามนั้นเลยนะครับต่อมานะครับตัวละครอย่างเทนเกนอุซุยนะครับนี่เลย meta ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับหลายๆคนน่าจะสงสัยครับว่าทำไมมันถึงขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้มันเก่งยังไง passive ของมันเองพูดง่ายๆเลยครับ มันตีเร็วและมันมีโอกาสหลบหลีกเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 60% เลยนะครับมันสามารถตีเป็น Full AOE ได้นะครับในอนาคตไม่รู้ว่าตีไฮบริดได้หรือเปล่าตัวละครมันวงดีกว่าอีกริดด้วยนะครับวินาทีการโจมตีก็พอๆกับอีกิทนะครับส่วน damage เนี่ยถ้าทำ3ดาวก็คือใกล้เคียงกับอีกิทเลยมันมีความสามารถที่เก่งมากๆแต่มันไม่สามารถเล่น combo กับใครได้เลยถ้าเล่นก็ไม่เดี๋ยวต้องเล่นได้ก็คือมีตัวละครอย่างอารุคาตัวเดียวที่เล่นได้เนาะก็ตัวเนี้ยผมมองว่าเป็น damage ที่ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วเล่นง่ายตังอัพไม่แพงด้วยซึ่งก็เล่นได้ง่ายกว่าอีกิทในหลายๆช่วงเนาะถึงแม้ว่ามันจะ Full AOE ท้ายๆขั้นก็ตามแต่ว่าตังที่มันอัพเนี่ยมันถูกกว่าอีกิทอยู่แล้วซึ่งเล่นได้ดีกว่าอีกิทในโหมด Overall นะครับแต่ถ้าไม่นับบอสนะตัวเนี้ยเก่งกว่าสำหรับผมเนี่ย ตัวที่เก่งกว่าอุซุยเทนเงนคืออีกิทนั่นเองนะครับ เพราะอีกิทเป็นตัวละครที่มี passive ที่ดี ถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาแล้วก็ตามนะครับ ตีบอสจาก 40%เหลือ 25%นะครับ แล้วก็ skill passive ที่2ใน damage ก็ถือว่าลดลงนิดนึง แล้วก็ skill สุดท้ายที่มีเงากับโซกินอูเนี่ย มันก็ damage ลดลง แต่โดยรวมครับ ถ้าการที่เล่นแบบเต็มประสิทธิภาพแล้วเล่นคู่กับโซกินอู มันก็เก่งกว่า ไม่เล่นคู่กับโซกินอูมันก็เก่งกว่าในกรณีที่ตีบอสนะครับ มันเก่งกว่าเทนเงนทุกอย่างเลย speed การโจมตีทุกอย่าง แต่จะแพ้อย่างเดียวคือเรื่องระยะนั่นเองนะครับ และอย่าลืมครับตัวนี้สามารถปั้น 3 ดาวได้ damage เนี่ยแทบจะใกล้เคียงกับอีกิทแล้วถามว่าเล่นง่ายกว่าไหมสำหรับผม คือเล่นง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวไหนเก่งกว่ากันอีกิทยังคงเก่งกว่าเพราะ passive มันไปได้ไกลกว่าครับ เพราะว่าตีบอสได้แรงกว่านะครับอะไรได้เยอะกว่านะครับสำหรับผมคืออีกิทมีประโยชน์กว่าแล้วก็กัน stun บอสได้ด้วยส่วนตัวเนี้ยมันมีโอกาสเพียงแค่ 60% ในการ stun ซึ่งถ้าคุณโชคไม่ดีโดน stun ก็คือทำ damage ต่อไม่ได้นั่นเอง แล้วก็ตัวเนี้ยหลักๆเลยมันจะมีเรื่องของการที่ตีมอนเดิมๆซ้ำๆและทำ damage แรงขึ้นด้วยใช่ครับมันเหมือนไปกลบจุดด้อยหรือว่าจุดที่อีกิทมันทำไม่ได้ก็คือแบบอีกิทเนี่ยมันต้องตีบอสเท่านั้นถึงจะแรงไอ้ตัวนี้เหมือนกันครับ การตีบอสเนี่ยที่มันเก็บ stack แล้วตีไปเรื่อย damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยประมาณ 30%ซึ่งอย่างที่บอกมันใกล้เคียงกันแต่สุดท้ายแล้วอีกิทเก่งกว่านั่นเองนะครับก็ใครที่จะลองดูก็ลองได้นะครับว่าตัวไหนเก่งกว่ากันแต่ผมมองว่าจริงๆมันแบบมันห่างกันไม่เท่าไหร่อ่ะเอาง่ายๆก็คือถ้าสมมติอีกิทเนี่ยเต็ม 10 คะแนนใช่ไหมสมมตินะอีกิทเต็ม 10 คะแนนไอ้ตัวเนี้ย9.5 เว้ย มันประมาณนั้นมันไม่ได้แบบโหแบบกากแบบสู้อีกิทไม่ได้เลยไม่ใช่ครับ คือสุดท้ายแล้วถ้าคุณจะแข่งขันกันไปอยู่ที่ stat ด้วยอยู่ที่อะไรด้วยนะครับก็ไอตัวเนี้ยจะได้เปรียบเรื่องการที่ไม่โดน stun เลย ตัวนี้จะมีโอกาสที่จะไม่โดน stun เพียงแค่ 60%นะครับผมแต่ damage ทำได้ใกล้เคียงกัน มันจะทำ damage แบบต่อเนื่องกับบอสที่โดน stun ไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าถามว่าตัว 2 ตัวเนี้ยเล่นในอีเวนต์บอสอีกิทอันไหนได้คุ้มกว่าบางทีตัวเนี้ยเล่นถูกกว่าเพราะว่ามันวางได้ไวกว่าแล้ววงดีกว่ามันก็เลยเก็บมอนได้ดีกว่าส่วนอีกิทเนี่ยมันวงมันเล็กไงมันก็เลยเก็บบอลได้แคบกว่านะครับก็สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกคือมันใกล้เคียงกันสุดท้ายเอาไปเล่นมัน2ตัวแค่นั้นเลยเล่นมันทั้ง2ตัวมันเก่งนะครับสุดท้ายแล้วคุณจะชอบตัวไหนคุณเล่นได้เลย2ตัวนี้ผมว่ามันใกล้เคียงกันมากๆคือมันกินกันไม่ลงจริงๆผมว่าตอนนี้มันกินกันไม่ลงมันแค่แบบอ่ะตัวนี้ก็ตีบอสแรงไอตัวนี้ก็ตีแบบตีนานๆแล้ว damage ขึ้นนะเข้าใจปะมันประมาณเนี้ยมันกินกันไม่ลงจริงๆนะครับ2ตัวนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าดูตามแบบ DPS ทุกอย่างจริงๆอีกิทมันเก่งกว่านะครับนะแค่นั้นเลยแต่มันห่างแค่นิดเดียวอย่างที่บอกนะผมต้องย้ำลึกๆเลยเพราะหลายๆคนเนี่ยอาจจะอวยตัวนี้หรืออาจจะอวยอีกิทนะครับแต่มันห่างกันนิดเดียวใช้ได้ทั้ง2ตัวนะครับย้ำว่าใช้ได้แต่ผมเชื่อว่าใครที่ดูตารางเนี่ยมันก็จะแบบเฮ้ยพี่ครับทำไมเทนเงินกากกว่าครับพี่อ่ะแน่นอนคนกอคลิปเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่เข้ามาดูแค่ตารางเนี่ยมันต้องแบบไอ้นี่อยู่แล้วแน่ๆเลยนะครับต่อมานะฮะตัวLegendary ลืมพูดไปหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามัน เป็นตัวระดับ so so และมันเชิง newbie อยู่ประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าขึ้นไป so so ได้เพราะว่ามันเป็น meta support ละกันนะครับที่เป็นตีตัดเลือดไหลถ้าคุณไม่มีอารูคาดนะตัวเนี้ยใช้งานได้และเก่งด้วยตีหลายฮิตด้วยนะครับในการที่แบบเล่นพารากอนถ้าคุณเลือกตัว regen มาตัวเนี้ยเจ๋งเลยนะมันจะเป็นตีขั้นสุดท้ายจะเป็นตีขั้นแบบตีทางตรงนะครับซึ่งมันก็เหมาะกับตัว support อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตีเร็วด้วยซึ่งตัวนี้ก็ถ้าหา buff ได้ก็หาเป็น marksman ให้มันละกันนะครับตามนั้นเลยถือเป็น meta support แต่ถามว่าได้ใช้ไหมไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับตามนั้นมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกหลักๆก็จะเรียงประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณมีอาลูคาดอยู่แล้วมันเป็นตัวละครที่ must have มากๆครับถามว่ามันเก่งยังไงครับ damage มันสู้อีกิสสู้เทนเงินไม่ได้นะครับแต่ว่าในการอัปเกรดขั้นที่4เนี่ยมันเก่งเลยเพราะตี Full E มันได้ไวกว่าตัวพวกนี้ไงมันจึงสามารถเก็บได้ไวแล้วก็ passive ของมันเนี่ยความสามารถก็คือถ้าติดเลือดไหลอยู่เนี่ยไอ้ monster เหล่านั้นนะครับมันจะติด debuff โดนโจมตีแรงขึ้น 20% ด้วยทำให้ทุกตัวละครในเกมนี้ทั้งหมดนะครับเล่นคู่กับตัวละครอย่างอาลูคาดได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยแล้วก็ดึงประสิทธิภาพได้อย่างมากขึ้นซึ่งมันเป็นตัวละครที่โคตรจะ must have เลยนะครับถามว่า buff อะไรดีที่สุดก็แน่นอนโมนาชนะครับลองมาก็จะเป็น 0.175 แล้วก็จะเป็นโซล่าแล้วก็จะเป็น critical นั่นเองนะครับก็แนะนำว่าถ้าหามาได้ก็ควรจะมีซะนะครับ ID คุณจะเล่นได้ง่ายอย่างมากๆเลยแล้วก็เป็นตัวละครที่ must have ในการลงบอร์ดด้วยอย่างที่บอกครับความสามารถมันคือการแปะ debuff monster นะครับแล้วก็ถ้าอัพตันเนี่ยจะมีการเสกมอนออกมาด้วยก็จะสามารถเพิ่มขึ้นหรือว่าเพิ่ม damage ให้ตัวนี้ได้หลังจากที่เจ้ากูมันตายหรือว่าเจ้าตัวละครที่มันเรียกมาเนี่ยมันตายซึ่งเก่งมากๆนะครับแล้วก็ระหว่างที่เรียกเนี่ยลด speed หรือว่าทำให้ตัวละครมันโจมตีเร็วขึ้น 10% จนกว่ากูทั้งหมดจะตายไปนั่นเองนะก็ถือว่าเก่งและเจ๋งมากๆเลยแต่มันเป็นตัวละครที่ end game ถ้าจะไปนับ end game เนาะซึ่งหลักๆแล้วถ้าเราเล่นแบบธรรมดาทั่วๆไปเลยนะครับเราเล่นแค่อัปเกรดขั้น4ขั้น5ขั้น6พอเอาแค่ Full E เอามาเก็บมอนแบบง่ายๆแล้วแปะ debuff ให้ตัวอื่นตีแค่นั้นเลยนะครับมันเป็นตัวละครที่ must have เป็น support damage นะครับมันไม่ใช่ damage นะถามว่าเป็น damage ได้ไหมมันเป็นได้แหละมันก็เก่งกว่าพวกเนี้ยมันก็เก่งกว่าหลายๆตัวเลยนะครับก็ใกล้เคียงอ่ะมันกากกว่าอีกิทกากกว่าเทนเงินแน่ๆอาจจะ damage ใกล้เคียงกับ ตัวนี้น้อยหรอก damage น้อยกว่าตัวนี้แต่คือโดยรวมอ่ะมันเป็นตัวละครที่ must have ละกันเอาง่ายๆนะตรงนี้ละกันนะครับต่อมาครับอีกหนึ่งตัวละคร must have ครับก็ให้เป็นตัวละครตัวนี้แล้วกันคือ must have ที่สุดนะครับคือก็ตัวนี้มัน must have สุดอยู่แล้วอ่ะผมให้ตัวนี้ไว้ข้างหลังแล้วกันเพราะว่าไม่มีก็เล่นได้แต่ถ้าลงบอร์ดมันโคตรจะ must have เลยนะอ่ะไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวน้องๆด่าอ่ะ ส่วนฮารุกาลินเนี่ยเป็น meta support สาย damage นั่นเองครับใครที่เล่นทันในอัปเดตแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวละครที่ buff damage ได้ดีและยิ่งถ้าคุณ EVO น้องขึ้นไปเนี่ยน้องจะมีความสามารถถ้าผ่านไป6 turn เนี่ยจะบวกระยะ 10% ให้กับเพื่อนรอบข้างด้วยเช่นกันนะ damage สูงสุดคือ 18% เพิ่ม wave ละ 3% ก็ 6 wave เหมือนกันโดยประมาณก็คือเป็นตัว damage ที่ดี buff ที่สมควรที่จะมีก็คือ buff Marksman ดีที่สุดกับน้องแล้วนั่นเองครับควรมีติดไว้ใน ID ซึ่งตอนอัปเดตแรกอ่ะคนไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะว่าด่านมันไม่จำเป็นต้องวางตัว buff ไงแต่ณตอนนี้ถามว่าต้องใช้ไหม ก็ใช้กับพวกด่าน raid หรือไม่ได้ใช้เลยนะครับ มันก็จะมีด่าน raid ใหม่ที่ได้ใช้ แล้วก็เป็นบอสอีเวนท์ที่ได้ใช้เนาะ ซึ่งตัวนี้เอาเข้าไปเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยแล้วก็แนะนำว่าควรจะมีใครที่เล่นไม่ทันอัปเดตแรก ผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะ trade ได้หรือเปล่า ก็ต้องรอดูว่าจะ trade ได้ไหม ถ้า trade ได้มันเป็นตัวละครที่ราคาดีมากๆ อย่างที่บอกครับตัว sup ตัว support ตัว debuff เนี่ยมันอยู่ใน meta นานนะครับ ต่อมานะครับพูดถึงตัวละครอย่างซากุระละกันนะครับเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็น meta support ล่าสุดนะตอนนี้เลยนั่นเองครับ มันมีความสามารถในการล้าง debuff ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น stun การนอนหลับนะครับ หรือในอนาคตไม่รู้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นการล้างสถานะได้ จะเป็นตัวละครที่เหมาะมากๆในการเล่นด่าน raid 4นั่นเองครับ ซึ่ง raid 4ในการฟาร์มหาตัวเรนโงคุเนี่ย มันจะโดน monster นะครับเสกให้หลับนั่นเองนะครับ มันจะมีวิธีเล่นอยู่ 2 แบบนั่นเองครับ ใน wave ที่20เนี่ยคุณไม่ต้องเล่นตัวนี้ก็ได้ ถ้าคุณมีอาลูคาด unique หรือว่าอาลูคาดของโมนาดนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่างตัวอะไรดี ซงยินอูโมนาดแล้วกัน ถ้าคุณมี 2 ตัวนี้ wave 20 คุณไม่ต้องมีครับ คุณเสกมอนออกมาเลย ประมาณ wave 18เนี่ยคุณเสกมอนตัวนี้ออกมาได้แล้วแต่ข้าให้ตันนะwave 18เสกมอนได้แล้วเพราะมอนจะเดินตั้งแต่หน้าบ้านประมาณนั้นนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้เลย ให้มอนมันเดินชนให้ตายหมด แต่ย้ำว่าต้องเป็นโมนาดนะ ถ้าไม่โมนาดคุณเล่นไม่ได้นะครับ คุณไม่สามารถฆ่ามอนตายด่าน4ได้ ซึ่งคุณจะต้องมีตัวอื่นที่เล่นด่าน 4 ได้แบบสบายๆ คือจะต้องมี buff ลุงง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณมีโมนาดสักตัว 2 ตัวคุณจะฟาร์มได้แบบไม่ยากเลยนั่นเองนะครับ ก็วิธีการเล่นด่าน 4 มีเยอะนะครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับตัวละครตัวนี้ก็ ผมรู้สึกว่ามันเป็น meta easy to pass อีกตัวหนึ่งนั่นเอง แต่ว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ครับ คือราคามันก็ใกล้ๆกับเบจิต้ามันประมาณ 1,500นะนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าถามแล้วตัวเนี้ย ไม่ดิ ให้อยู่ตรงนี้ละกัน คือมันเป็น meta damage แหละ คือมันเก่งนะครับ แต่ว่าสู้เทนเงินไม่ได้นะส่วนตัว เพราะว่าตัวละครที่ตีฟิลเอลอีเนี่ยมันเก็บมอนได้ดีกว่า และตัวละครมันอัพถูกกว่าด้วยนะครับ ตัวนี้มันเป็น meta แบบ damage over time อ่ะ เป็น damage เผาไหม้ ซึ่งณตอนนี้ตัวละครทุกตัวมัน damage หรือว่าเลเวลเอาเลเวลละกัน มันแค่เลเวล50 เท่านั้นเอง damage ทุกตัวละครมันจึงไม่ได้เยอะครับ ตัวนี้มันอาจจะไปชูโรงหลังๆก็ได้ หรืออาจจะไม่มีโอกาสได้ชูโรงเลย ก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับว่าถ้าเลเวลเพิ่มขึ้นแล้ว damage เพิ่มขึ้นแล้วมันจะยังคงติด meta อยู่หรือเปล่า ซึ่งผมมองว่ามันเก่งนะ เรื่องการเผาไหม้อะมันเก่งมากๆ แล้วก็การที่ตีมอนซ้ำๆๆๆตัวเดิมๆอ่ะมันจะคล้ายๆเทนเงินเลยนะครับ มันจะตีแรงขึ้น 20%กับตัวละครตัวนั้นๆเลย หมายความว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับ buff 0.1 นะครับ buff โมนาสหรือไม่ก็จะเป็น buff Ethereal ก็คือ 0.175 เช่นกันนะครับ ซึ่งเก่งมากๆ แต่ว่าถ้าในอัปเดตนี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ผมให้เป็นเทนเงินเก่งสุดนะครับ รองมาเป็นตัวละครอย่างเรนโงคุและก็อาคาสะนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็น tier list อัปเดตล่าสุดที่พูดคร่าวๆ โดยที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไร เพิ่มเติมเข้ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่พูดนะครับ บอกเลยว่าจำได้หมดนะครับจำได้หมดทุกตัวว่าตัวไหนมันเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็นี่คือ meta ส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับ meta นี้นะครับ ตัวนั้นเก่งกว่า ตัวนี้เก่งกว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ได้ดูแล้วกันนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ถ้าถามว่าณตอนนี้เลยนะ ตัวละครทั้งหมดเนี่ยมีตัวอะไรบ้างที่ควรจะหา buff นะครับหรือว่าหา trade เนี่ยผมเชียร์ตรงนี้ฮะตัวตัง2ตัวนะครับตัวตัง2ตัว แล้วก็ damage สักหนึ่งตัวคุณจะไปหาเป็นลุงอะไรก็ได้จะเป็นโมนาชก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้มันจะเล่นง่ายขึ้นแค่นี้พอหรือว่าจะเป็นโมนาชสัก2ตัวแค่นั้นก็พอหรือจะเป็นลุงสัก2ตัวก็ได้แค่นั้นพอแต่ว่าตัวเนี้ยสำคัญมากๆอยากให้หา buff ทองก่อนชีวิตคุณจะเล่นได้ง่ายได้อย่างมากมายเลยนั่นเองละกันนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูล tier list ทั้งหมดทั้งมวลนะครับตัวที่สำคัญหรือว่า buff ล็อกเนี่ยผมจะใส่แบบนี้ไว้ให้นะครับตัวอื่นที่ไม่มีก็คือมันเป็น buff อะไรก็ได้มันเล่นได้ง่ายหมดนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้คอนเทนต์ต่างๆนานามันยังไม่ค่อยเข้ามามันมีแค่ raid ซึ่งทำให้เราได้รู้แล้วว่าบอสมีความสามารถพิเศษแล้วก็มีบอสอีเวนท์ที่ทำให้เราได้รู้ว่ามีการจัดการบอสซึ่งตอนนี้เป็นอีกลิสใช่ไหมในอนาคตอาจจะเป็นการจัดการไอเซนก็ได้เป็นการจัดการตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ตามอีเวนต์ต่างๆนานาอะไรเงี้ยก็ถือว่ามีอะไรให้เราลุ้นแล้วก็น่าเล่นขึ้นเยอะจะได้เห็น cutscene ตัวละครเท่ๆอีกมากมายนะครับก็เป็นกำลังใจให้ map เขาด้วยละกันนะครับซึ่งถึงแม้ว่า dev จะปากแซบก็ตามแต่ผมคิดว่าน่าจะไปได้ดีนะครับก็ขอดูอีกสัก 1-2 อัปเดตเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะได้เริ่มเติมอย่างเต็มที่ก็ขอดูก่อนว่าแนวทาง map เนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่า bug เก่ายังแก้ไม่หายนะครับ bug ใหม่มาอีกแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยถือว่าอัปเดตมาได้ดีสำหรับผมถือว่าไม่แย่แล้วแต่ก็ขอดูนะครับไประยะหนึ่งก่อนละกันเพราะว่าไม่รีบนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันครับนี่คือ tier list ส่วนตัวของผมทุกคนคิดเห็นว่าไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ละกันนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับ